น้ำโคตรตื้น ฮะ น้ำโคตร
ฮะ อันนี้นี่แต้มแรก เยี่ยมนี่ครับเป็นโฟมนะครับเต็มปากครับ ก็ สวัสดี นะนะนักตกปลาท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง ตกมันฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าต้อยคันพุ่งนะครับ วันนี้พามาตกปลาคลอง ข้างเรือนจำนะครับ คือคลองใหม่นะครับผม ก็ไหนไม่ได้ไกลนะครับช่วงนี้ ก็เน้นใกล้บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหนาวแล้วนะครับผม ลมหนาวมาแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม วันนี้มากับลูกชายนะครับ มาตกปลานะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นคันพุ่งนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ชิปกล้วยนะครับ ก็ หนึ่งถุงหนึ่งกิโลนะครับ ผสมน้ำที่หมายตกได้ทันทีนะครับ หรือนะนะจะผสมกะทิ หรือนมก็ได้นะครับผม ก็ วันนี้ก็ออกหมายมาจะบ่ายโมงแล้วนะครับผม เน้นออกสายนะครับ ช่วงนี้ลมหนาวแถบจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หนาวแล้วนะครับผม ก็เน้นออกสายๆนะครับ อากาศเย็นนะครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นปลามันมักจะลอยนะครับผม ปลาไม่ลงใต้น้ำนะครับ พอสายๆหน่อยแดดออกมันก็จะลงน้ำลึกนะครับผมเพื่อในการตก ปลาหน้าดินนะครับ ก็ผลงานจะเป็นยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันด้วยนะครับ ก็มาดู เหยื่อของเราวันนี้กันนะครับผม
น้ำโคตรตื้น ฮะ น้ำโคตรตื้น
ตื้น
อืม น้ำไม่ลึกเลย ลาขึ้น ถ้าจะคิดว่าถ้าลาขึ้นปลาจะกินอีกไหม เป็นเยอะ
ก็ วันนี้ไม่เน้นสูตรอะไรนะครับเน้นสูตรของน้าต้อยเองนะครับ มีวางจำหน่ายที่ร้านคันพุ่งนะครับ อยู่หน้าตลาดแสงทองนะครับ ใครมาไม่ถูกผมปักพิกัด หมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ฝากผลงาน เหยื่อ ค่ายคันพุ่งไว้ด้วยนะครับผม ต้อยคันพุ่งกราบขอบพระคุณครับ ก็ตามลุ้น ตกปลากันดีกว่าครับว่าวันนี้จะหมานไหมครับผม ไปเลยครับ ฮะ อันนี้นี่แต้มแรกครับผม เหยื่อคันพุ่งสองนะครับชิปกล้วยครับชิปกล้วย นี่ฝีมือน้องโฟกัสครับ มาช่วยพ่อตกครับวันนี้ ชอบป้าหน่อย เยี่ยมนี่ครับเม็ดโฟมนะครับเต็มปากครับ
เต็มปากอะไรเดี๋ยว
ครับนะนะ เม็ดโฟมนะครับเต็มปากครับ แต้มสองครับนะนะตะเพียนนะครับผมนี่เฮ้ยไม่ใช่ปลานิลนะครับผม นี่ นี่ครับเต็มปากครับ นะปากกินแล้วนะครับ เออยืนหมุนเนี่ยนั่นแหละหมุนเร็วๆ ไม่ต้องเร็วเยอะ เดินทางนู้นอีกอะ เดินไปนู่นอีกครับ <laughs> เอาคันนี้ก็กินเอา เอา เอาคันติดเลยนะครับ มันตกน้ำนะลูก โอ้ยตัวนี้หลุด นี่ครับ กัดมาแล้วครับผม ของผมหลุดเลยครับ นี่ครับ สาย กดยากเว้ย นะครับผม ใส่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ปลาเค็มครับ เออคันแดงคันแดง <laughs> กินอย่างโหด อยู่ตรงนั้นเลยลูกหมุนอ่ะไม่ต้องเดิน
เป็ดไม่ค่อยใหญ่ อยากจะมา
ไปนู่นละ <laughs> ไว้อยู่กับที่หมุนก็ได้แหม ติดเปล่า ว้า <laughs> โอ้ยหลุดอีกมั้ย อะไร <coughs> เอา อันนี้เอาอีกแล้ว โอน
ขอหน่อย ขอหน่อย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหลุด
แง่
โอ้พ่อพ่อ เอาหมุนตรงนี้นะห้ามเดิน นี่แหละเดี๋ยวติดผักเออ ทำได้อย่างนี้ เบาๆไม่ต้องหมุนเร็ว
ขี้เกียจปวดแขน
ช้า
อุ้มหน่อยได้ไหม มองไม่เห็น
อุ้มด้วยเอา มองไม่เห็นนะ
วางไง
ตกน้ำเอา เออยังเข้ายาก ปลาอะไร
ตะเพียน
ลงมา
สติ๊ก เดี๋ยว ปลาตัวเมื่อกี้แน่นอน
สุลักทุเล
เอามาขอกดได้ไหม
เปลี่ยนครับผม ปักมือเอานี่ อ่า ไม่ต้องเดินนะหมุนอยู่นั่นแหละ
ด้วย
ลงมาลงมาเออ
ปวดแขนจะตายเนี่ย
นี่ครับแต้มกับเม็ดโฟมนะครับ เป็นปลา ครับปลากิน เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลยเออ เอายก โอ้ไซส์ใหญ่ โอ้ยครับ นี่ไซส์สวยๆก็มีนะครับ ของข้างเรือนจำครับผม นี่ตอนนี้กินมันหมูนะครับ ครับปลากิน เดินตรงนี้เดินตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนไม่หน่อยไม่หน่อย
เออมาติด
รอ ลงมาบ่อนั่งวัด เอาหมุน ตกน้ำตกใต้เลย เฮ้ยกินอีกแล้ว ว้าว ลงได้ปะ
ไม่ได้จำลงได้ไม่เป็นไร
แจ่มครับสวยๆนี่ครับ ก็ไซส์ก็เริ่มสวยแล้วนะครับปลาคลองใหม่นะครับข้างเรือนจำนะครับไซส์ก็ประมาณสี่นิ้วเนี่ยครับ ก็กินเรื่อยๆนะครับ ก็ตกเม็ดโฟม เกี่ยวมันหมูบ้างก็มีครับเกี่ยวมันหมูก็จะเร็วหน่อยนะครับปลามันไม่ดูดนะครับ ปลามันจะกัดเลยนะครับผมส่วนเม็ดโฟมก็รอดูดเข้าปากนะครับผม ก็ตามชมต่อครับ
ขอหมุนขอหมุนขอหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับเราไปอยู่ข้างล่าง ตอนตกน้ำแล้ว ปลาดึงลงน้ำอ่ะ เอ้ยตะเพียนมายกเข้าฝั่งเร็วๆดิเออ
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียน นี่ครับฝากด้วยนะครับชิปกล้วยครับชิปกล้วย นี่ ไซส์ครับประมาณนี้ครับ เนี่ยเหยื่อคันพุ่ง คันพุ่งหนึ่งนะครับผม ชิปกล้วยครับชิปกล้วย
กลางน้ำเลยนะครับ
อ๋อ
ไซเล็กไซเล็กไซเล็ก
เออมาอีกแล้วครับปลานิลครับ
ไซเล็ก ไซเล็ก
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้ว
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
หลุด เหยียบไว้ตีนเหยียบไว้เออ ตีนเหยียบไว้
เยี่ยไม่หลุดพอดีเลย
ตีนเหยียบไว้
สัตว์
เนี่ย
ไอ้เหี้ยหลุดหลุด หลุด
ตีนเหยียบไว้เออ
หลุด
เอาปล่อยปล่อย โอ้เกือบไม่ได้แล้วตัวนี้ เอาครับนั่นแหละ ท้ายของคลิปแล้วนะครับผมผมก็นั่งตกไปเรื่อยๆครับช็อตมันเยอะ ผมก็บางบางแต้มก็ไม่ได้ถ่ายนะครับมาดูยอด โดยรวมนะครับนั่งตกแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม เหยื่อไม่หมดนะครับพอดีการมันบอก เบื่อแล้วพ่อ <laughs> ขอกลับบ้านนะครับ เอามาดู ยอดวันนี้ครับมาน้องโฟกัสยกมาดิ มาวันนี้ นี่ครับ ยอดโดยรวมนะครับ
ตะเพียนเล็กอยู่ไหน
นี่ครับ
ตะเพียนเล็กอยู่ไหน ตะเพียนเล็กอยู่ไหน
นับไม่ได้นะครับ
อ๋อนี่
ดูในถังดีกว่าครับ
ไม่ตาย
นี่ครับประมาณนี้ครับ ไซส์ไซส์สวยๆนะครับ
อ่ะเร็วๆ
นะ บ่ายโมงถึงบ่ายสามสี่สิบเอ็ดนะ สองชั่วโมงกว่านะครับเกือบสามชั่วโมงครับ
อืม
นี่ฮะ
หนักไปแล้ว
โอเคนะครับผม ชอบใจคลิปฝาก กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคลองข้างเรือนจำนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับและสูตร
ไม่ต้องปิดฝาก่อน
เด็ดสูตรเทคนิคดีๆนะครับผม เอาเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ การลานะก่อนสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน สวัสดีครับเออ <laughs> ไม่ล้างมือ